เก้าเก้า เออ อ๊บ นี่คือ พลังทั้งหมดที่มีครับรวบรวมมาไว้ในการวิดพื้นนะครับผม
นี่นะคะ นี่เป็นท่าที่หนึ่ง <laughs> คือท่าเป่าปากก่อนนะคะ <laughs> ท่าเป่าปากเป็นหนึ่งในการรวบรวมพลัง ท่าที่พี่หนึ่งใช้บ่อยที่สุด ท่าต่อไป <laughs> อันนี้ ท่าต่อไปนะคะ กดนานแล้วค่ะ คือรวบรวมพลังนานมาก อ่ะ เริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ห้าหกหกหกเจ็ดแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบโอ้ โอ้ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เออ เออ เก้าเก้า เออ อ๊บอ่า อ่าหนึ่งร้อย โว้ โอเค ก็ขอให้น้อง เลิกเหล้าไปตลอดชีวิต แต่อย่างที่ตั้งใจนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอ้ยตากล้องก็ลุ้น ลุ้นหนักเลย เป็นไงคะ
เกือบตาย
อันนี้ก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลง stream ให้เพื่อนๆดูแบบไม่ตัดต่อนะคะ พี่หนึ่งก็ตั้งใจสุดๆแล้วอะ
สุดเหยียด
โอเค บ๊ายบาย